มาตรา แปดสิบสี่ทับหนึ่ง ถ้าคู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนคำคู่ความของตน คู่ความฝ่ายนั้นมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริง แต่ถ้าในข้อสันนิษฐานในกฎหมายหรือข้อสันนิษฐานซึ่งจะปรากฏเป็นปกติธรรมดาของเหตุการณ์เป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใด คู่ความฝ่ายนั้นต้องพิสูจน์ได้ว่าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขครบถ้วนแห่งข้อสันนิษฐานนั้นแล้ว มาตรา เก้าสิบสี่ เมื่อมีกฎหมายบังคับต้องมีพยานเอกสารมาแสดง ห้ามมิให้ศาลยอมรับฟังยอมรับยอมรับฟังพยานบุคคลในกรณีอย่างใดอย่างหนึ่ง ถึงแม้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งจะยินยอม กไก่ ขอขอเอ่อขอให้ฟังพยานบุคคลแทนพยานเอกสาร เมื่อไม่สามารถนำพยานเอกสารมาแสดง ขอขอไข่ ขอสืบพยานบุคคลประกอบข้ออ้างอย่างหนึ่งอย่างใด เมื่อได้นำพยานเอกสารมาแสดงแล้ว ยังมีข้อความต้องเพิ่มเติมตัดทอนเปลี่ยนแปลงแก้ไขซึ่งข้อความนั้นอยู่